ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณแล้วก็ขอกราบสวัสดีนะคะพี่น้องแฟนๆที่น่ารักทุกๆคนนะจ๊ะ ตั๊กแตนชลดาเองนะคะโอ้โห วันนี้มาด้วยความคิดฮอดคิดถึงเนาะ โอ้โห เป็นไงคะปกติเจอแต่กันเจอกันแต่ในวิทยุได้ยินแต่เสียงเนาะ โอ้โหคิดถึงไหมคะ เจอตัวจริงเป็นไงบ้าง เจอตัวจริงเป็นไงบ้าง ใครใครพูด เจอตัวจริงเป็นไงบ้าง ไปไปพระรามไป หาเรื่องหาเรื่องหูแววตรงนี้แหละ ขอบคุณมากเลยนะคะอุ้ยของฝากเหรอคะ หนูมาให้ยาดมเลยเหรอคะ อ่าโอ้โหแฟนเพลงคนนี้ป่ะเนี่ยที่โทรไปขอเพลงบ่อยๆนะ อ่าเขาบ่อยๆสิขอบคุณมากเลยนะคะ กับงานเพลงสนุกสนุกค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยนะคะที่ให้โอกาสตั๊กแตนชลดาได้มาพบเจอแฟนๆที่เวทีนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นเวทีที่ เรียกว่ามอบความสุขให้กับแฟนๆก่อนเพื่อนเลยนะเนี่ยเพราะว่านี่หนึ่งธันวาคมเตรียมฉลองตั้งแต่วันนี้ยาวไปถึงปีใหม่เลยเนาะเสียงปรบมือดังๆให้กับเก้าสิบลูกทุ่งรักไทยหน่อยเร็ว ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่น่ารักมากๆเลยนะคะเห็นแล้วแบบๆตรงนี้เมื่อกี้ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะ เขาล่ะ โคราชบ้านเองเหรอ อ๋อขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ โอ้โห มาเป็นกระชับเอ๊ะ ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มาฝากหนูนะเนี่ย เอาฝากให้ใครคะ
ให้แม่ยวนค่ะ
น่ารักฝากให้แม่โยนดูดีฝากให้แม่ มันคือหมากอีแปะได้เนี่ย ขอบคุณนะคะขออนุญาตฝากไว้ก่อนนะคะโอ้ยมีแคบหมูแคบหมูเนาะ โอ้ตายแล้วของฝากเยอะแยะไปหมดเลยขอบคุณมากนะคะ โอ้อันนี้อืม โอ้ตายละ ขอบคุณค่ะขอบคุณโอ้มีแหวน แหวนเงินแหวนเงินอันนี้แหวนเงินของจริงนะแหวนเงินของจริง ไม่ใช่แหวนทองนี่คือแหวนเงินของจริง โอ้ยังไม่หมด ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้โหน่ารักโอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ โอ้โหอ่ามีแหวนอีกอันหนึ่งอ่ะแหวนสวมสวม ขอบคุณค่ะ ยังยังว่างอีกแปดนิ้วนะคะว่างอีกแปดนิ้ว มันมันไว้ก่อนนะขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ โอ้โห อุ้ยถอดมือให้เลยเหรอคะ หุยเขาได้แหวนทองอ่ะ พี่ชาน้องได้แหวนทอง ดีใจ ว่าแต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวมันเหลืออีกเจ็ดนิ้วจ้ะ ขอบคุณมากนะคะโอ้ มีอะไรกับผลไม้เหรอ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมากแฟนเพลงน่ารักมาก โอ้โห เสื้อคอลเลคชันตั๊กแตน ทำมากันเองเลย
ให้ทีมงานแตนแบนแล้วก็ผู้จัดการ
ฝากให้ทีมงานแตนแบนกับ
ออฟฟิศด้วย
ทั้งออฟฟิศด้วยฝากให้ผู้จัดการด้วยให้นักร้องใส่ด้วย อ่ะถามจริงทำไมไม่ตั้งมูลนิธิมูลนิธิเพื่อหาเงินให้กับตั๊กแตนไปเลยล่ะ ถ้าเกิดจะน่ารักขนาดเนี้ย มันน่ารักเกินไปไหมอ่ะดูดิของฟงของฝากก็เต็มแล้วเสื้อก็มาทำให้ดูดิแล้วก็เนี่ยแจกแจกกันใส่ไม่ได้บังคับกันใส่ใช่ไหม โอเคขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวเอาไปใส่
อยากให้แกะดู
อยากให้แกะดูมันมีอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อยากให้แกะดูอันนั้นน่ะ
อันไหนอันนี้
อันนั้นแหละอันนั้นแหละ ขายงานให้ด้วย ข้างหลังใช่ไหม อยากให้โชว์ข้างหลัง
สวย ช่องทางการติดตามตั๊กแตนชลดา YouTube ตั๊กแตน Facebook ตั๊กแตน Instagram นี่มีฮอดเบอร์โทรขายงาน แฟนคลับเขาน่ารักเนาะดูดิ อ่ะเดี๋ยวนะมีแฮชแท็กด้วย ส่วน ส่วนกูถูกตั๊กแตนสาป อ๋อ อิงมาจากเพลงฝนต้องสาปก็เลยแฮชแท็กว่า
ส่วนกูโดนตั๊กแตนสาป
อ่ะสรุปมาด้วยกันไหม
ไม่มา
ขอบคุณมากค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะอุ้ยไม่อีกเลยเหรอคะ
เป็นรักสุขภาพนะช่วงนี้เนาะ
โอ้
ไปเต็มๆเลย
อาหารแพนเบสหมดเลย
แพนเบสหมดเลยค่ะ
ให้หมดเลยเหรอคะ
ครบเลยนะ
เยอะมากขอบคุณมากนะคะ โอ้ตายแล้ว
มาทีเดียวครบเลยครบเครื่อง
มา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  แฟนเพลงโอ้กว่าจะมุดกันเข้ามา
น้ำส้วมค่ะ
โอ้ขอบคุณสำหรับน้ำส้วมค่ะ
น้ำส้วม
ไม่เขานำเขานำ ขอบคุณมากนะคะอ๋อ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
มาอีกมาอีกนิ้วมาอีกนิ้ว โอเค เหลือเหลืออีกหกนิ้วค่ะเหลืออีกหกนิ้ว ยังไม่เต็ม
เขาเรียกว่าอะไร
อ่ะกลับ
เขาขอคืนด้วยเขาจะไปใส่กรอบ
ดูดิ อ้าวมามาอีกค่ะมาอีกค่ะ เหลืออีกห้านิ้วฝั่งนี้เป็นเงินฝั่งนี้เป็นทอง แม่แม่เสื้อขาวๆนี่แถวๆนี้เอ่อมาเชียร์ใครคะวันนี้ นันเหรอคะ น้องนันเขาน่ารักกับหนูอะถ้าเขามีแหวนเขาก็ถอดแหวนให้หนูนั่นแหละ แม่แม่ก็ถอดได้ เดี๋ยวเหลืออีกสี่นิ้วนะแม่นะ โอ้อ่ะอ่ะเอาให้ครบฝั่งนี้นะ แหวนเงินนะคะขอบคุณมากนะคะ โอเคฝั่งนี้เงินฝั่งนี้ทองยังว่างนะคะ ภูมิใจจังเลยได้แหวนเงินเต็มไปหมดเลยค่ะ แน่นอนวันนี้เนี่ยพลาดไม่ได้ที่คุณสุจะได้จะต้องได้ฟังผลงานเพลงนี้ อ่ะตรงนั้นเขามีอะไรกันนะตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแน่จริงตามไปสุพรรณ ไปจริงเหรอ โอ้โห พูดจริงหรือพูดเล่น อ่าจะรอดู เติมน้ำมันเต็มถังแล้วโอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแรงหมดก่อนโอเคถ้าอย่างนั้นไปฟังผลงานเพลงนี้ที่แฟนๆขอกันมา ทาง